เป็นเด็กที่น่ารักมากๆ ช่างพูดฉงเจรจาสำหรับน้องดิสนีย์ลูกสาวของอุ้มลักขณาเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆและพัฒนาการของน้องดิสนีย์อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล อินสตาแกรมส่วนตัวของสาวอุ้มแอดลักขณาเอาล่าสุดอุ้มได้โพสต์คลิปน่าเอ็นดูเมื่อถามถึงสเปคหนุ่มๆของลูกสาวแต่ไม่ยอมพูดเหมือนบอกแม่ว่าชอบแบบพี่พายุลูกชายของชมพู่น็อตโดยอุ้มระบุแคปชั่นบอกว่าเรื่องราวหลังเลิกเรียนต่อหน้ากล้องพูดอีกอย่างนี่นาแสบน้อยกลอยใจคุยกับแม่บอกชอบขาวตี๋แบบพี่พายุแม้ว่าอุ้มจะถามขยี้ขนาดไหนน้องดิสนีย์ก็บอกไม่ได้ชอบพร้อมทิ้งท้ายบอกคุณแม่ว่าอยู่คนเดียวดีกว่าหมาม้ามีแฟนไม่ได้มีแค่ดิสคนเดียวก็พอน่าเอ็นดูมากจริงๆค่ะทำเอาพี่ๆแฟนคลับต่างคอมเมนต์ชมความน่ารักจำนวนมากเลยทีเดียวเป็นเด็กที่น่ารักมากๆช่างพูดฉงเจรจาสำหรับน้องดิสนีย์ลูกสาวของอุ้มลักขณาเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆและพัฒนาการของน้องดิสนีย์อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล อินสตาแกรมส่วนตัวของสาวอุ้มแอดลักขณาเอาล่าสุดอุ้มได้โพสต์คลิปน่าเอ็นดูเมื่อถามถึงสเปคหนุ่มๆของลูกสาวแต่ไม่ยอมพูดเหมือนบอกแม่ว่าชอบแบบพี่พายุลูกชายของชมพู่น็อตโดยอุ้มระบุแคปชั่นบอกว่าเรื่องราวหลังเลิกเรียนต่อหน้ากล้องพูดอีกอย่างนี่นาแสบน้อยกลอยใจคุยกับแม่บอกชอบขาวตี๋แบบพี่พายุแม้ว่าอุ้มจะถามขยี้ขนาดไหนน้องดิสนีย์ก็บอกไม่ได้ชอบพร้อมทิ้งท้ายบอกคุณแม่ว่าอยู่คนเดียวดีกว่าหมาม้ามีแฟนไม่ได้มีแค่ดิสคนเดียวก็พอน่าเอ็นดูมากจริงๆค่ะทำเอาพี่ๆแฟนคลับต่างคอมเมนต์ชมความน่ารักจำนวนมากเลยทีเดียว